New Holland จี เอ็ม หนึ่งสองห้านะครับ โอ้โห สวัสดีนะครับผม โอ้มาดูเจ้านี้หน่อยนะครับ รถใครเนาะเนี่ย สวัสดีพี่ ดีครับ สวัสดีครับขอดูผานหน่อย <laughs> เขาเรียกผานอะไรนะพี่
เอาที่สี่
ผานผานอะไรอ่ะ
ของซอย
ผานซอยเหรอโอ้เขา
มันไม่มีล้อมันก็เบา
เหรอ
ไอ้นี้ใบมันหมดแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้ใบมันหมดแล้วผมนึกว่าแต่ลูกฟักทอง
ถ้าว่าใบใหม่นะ มันจะลึกกว่านี้
โอ
และป่นก้ว่านี้
โอ้ผมว่ามันน่าหนักน่าดูอ่ะ
นะ
หนักหนักไหมตา
ไม่หนักหรอกทุกแท้ที่เราจะเอาล้อขึ้นล้อลง
เหรอ ไม่น้ำหนักอันนี้อ่ะ
มันทุกแท้จะเอาล้อขึ้นล้อลง
อ๋ออ๋อไอไอไฮไฮดรอลิกนี่มันมีหน้าที่ยก
นี่ไง ยกได้
อ๋อ
จะให้ล้อลอยเลยก็ได้
เหรอ
เออ
ครับมันทำหน้าที่อะไรล่ะตา
ไหน
เนี่ย แล้ว
ตีดินให้ป่นไง
เขาเขาจะปลูกอ้อยเหรออ๋อทำไมเขาไม่เอาโรตารี่ปั่นเอาอ่ะ
ปลูกอ้อย มันนี่นี่ได้ไวกว่า
เหรอ
อ่า
อ๋อ
ลอตเตอรี่ไปได้หน่อยเดียวแล้วช้าด้วย
อ๋อครับอันนี้รอบเดียวสองรอบจะป่นแล้วรอยตาลากไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเนี่ยเนาะ
ใช่ นี่รอบแรก
อันนี้รอบสอง
เนี่ยรอบ
ป่นละเอียดยิบเลยหยอดข้าวโพดได้สบายนะครับเนี่ย
ได้
เนาะ อืม <laughs> โอเคตา
<laughs> ครับครับ
ขอดูสักแป๊บ โอ้สุดยอดมากนะครับท่านผู้ชม กี่ใบวะเนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดยี่สิบสอง พัฒนาศักดิ์นะครับ เฒ่าแก่ โอ้ อ๋อเหมือนต่างประเทศเลยอ่ะท่านผู้ชม อ๋อตาก็จะลากวนเอาแบบนี้เลยนะครับ โอ้สุดยอด เออบนดีอ่ะ ผมนึกว่าแต่ อันนี้นะเนี่ย นึกว่าจะปั่นโรตารี่เอานะครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอดอ่ะ น่าใช้มาก ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงนะ หลักแสนแน่นอนนะครับ ดูดิท่านผู้ชมเหมือนเหมือนเราปั่นโรตารี่เลยอ่ะเออ สุดยอดมาก มาอีกแล้ว ก็ลอยโละมาจาก แปลง ข้าวโพดนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะลงข้าวโพดต่อหรือว่าลงอ้อยนะครับ แต่ว่าดูแล้วผมว่าน่าจะลงอ้อยแน่นอน ตรงตรงตรง โอ้แต่ว่าเบาเครื่องมากนะครับ เบามากอะ่ะ ไวมากนะครับ <laughs> ต้องวิ่งตามอะถึงจะทัน เอาเลย โอ้ตาขับสบายเลยอ่ะ มีแอร์นะครับขับได้ทั้งวันเลยนะ หอจก พอแทรกเตอร์กำแพงเพชร น่าจะนำเข้ามานะครับสำหรับเจ้าอันนี้ ถ้าเป็นของพี่ไทยก็ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ โอ้สุดยอดแทรกเตอร์คันใหญ่มาก ไอ้รุ่นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไปดูอ่ะ New Holland จี เอ็ม หนึ่งสองห้านะครับ โอ้โห ผมนึกว่าแต่ไปถึงหัวงานแล้วตาจะยกขึ้นนะครับ โอ้ คนวิ่งตามวิ่งไม่ทันนะครับ ธรรมดานะคนกับเครื่องจักร คนก็สู้เครื่องจักรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ฮัลโหล นี่นะเวลาเลี้ยว อีกสักรอบไหม โอ้สุดยอด <laughs> เหมือนตาจะชอบกล้องนะ ตาให้ความรู้ดีมาก
ถ้าวนกลับมันจะเป็นร่อง
อ๋อ
ในนี้ไอ้นี่ต้องอยู่บนบนนี่
ล้อละตา
เนี่ยล้อเนี้ยต้องอยู่บนนี่มันจะไม่เป็นร่อง
อ๋อทำไมมันจะเป็นคูใช่ไหม
ถ้าว่าเราลงมาเลยเนี่ยมันจะเป็นภู
อืมกี่กี่แสนตารู้ไหม
ไม่รู้เลย
เหรอ
แต่ถ้าวนกลับอย่างเงี้ย
อ่า
วนกลับงี้นะเป็นร่องหมดเลย
อ๋อ
ไอ้นี่มันวนไม่เหมือนเขา
ครับ
ไอ้ตัวนี้ดึงออก
เออ
ไอ้ตัวนู้นกินเข้า
อ๋อต้องมีสูตรการขับด้วย
<laughs> ใช่
ทำอะไรนะเป็นร่อง
โอ้โหถ้าวิ่งกลับถ้าวิ่งกลับวนอย่างนี้นะวนกลับอย่างนี้นะล่องใครล่องมันเลย
เออ เออ เอออ่าแต่ว่าตาขับแบบ เนียบมากอะเนียน <laughs> โอ้สุดยอด
ไม่รู้เลยมันมี
ครับ
ที่ไม่มีล้อก็มี
อ๋อแต่อันนี้มันของนอกเนาะ
เขาไม่เอา
ใช่ไหม อันนี้ของนอกปะตา
ใช่ แล้วไอ้ใบห้าใบห้าสิบก็มี
นำเข้า ใบห้าสิบคือ ใบ
ข้างหน้ายี่สิบห้าข้างหลังยี่สิบห้า
อ๋อข้างหลังยี่สิบห้า
พับได้แล้วนะ
อ๋อ มีพับได้อีกก็มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
<laughs> เออ
โอ้
ใหญ่นั่นจอห์นเดียรุ่นใหญ่เลยขับใส่ได้อย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
ไปไม่ไหว
ไม่ไหว
ที่ไหนมีเท่าแก่ไหนมีตา
นะ
อ่าโอเคนะครับถือว่าสุดยอดมาก <laughs> ตาบอกมีใหญ่กว่านี้อีกมีห้าสิบใบก็มีแล้วก็ผาน ผานเจ็ดผานสิบโอ้เยอะแยะมากมายนะครับที่ว่า มีให้ดูนะครับ แต่ว่า <laughs> ดูกันได้ไปก่อนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมวิดีโอ ชุดนี้จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ